ว้ายติดง่ายเลยวะ
ยังไงครับ
เครื่องเก็บใหม่เครื่องนี้เก็บใหม่รายละเอียดอย่างเนียนเลยวะ
ไม่เบิดเลยครับทั้งเกียร์ทั้งเกียร์ทั้งเกียร์ครับ
มึงเกียร์คัด
เกียร์ครับ
เกียร์คัด
เช็คไม่เบิดเลยครับ
เช็คใหม่วัด
ครับ
เกียร์คลัตช์ระบบหงระบบไฮ
ระบบไม้มันเปลี่ยนของเร็วเปลี่ยนไม่เบิด
ระบบพวงมาลัยพวงมาลัยโอ้ นิ่มๆเลยนะครับโอ้ยจำคักจำคักจำแน่ครับแจ่มคักแจ่มแน่เลยโอ้โห ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นะครับวันนี้ก็ เอฟ ซี ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โมตาดแจ่มๆได้ออกมาถ่ายคลิปไม่ว่าจะเป็นสายทางด้านการเกษตร รถไถนะครับอ่ารถบ้านอ่ารถปั้นรถตามสภาพ นะก็วิ่งอยู่แถวโซนอำเภอกุดจับ อ่าที่ตั้งของผมเลยนะครับอำเภอน้ำสวมอำเภอบ้านผือ อำเภอนายูงอ่า อ่าโซนจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองคาย นะครับอ่าหนองบัวลำพูอุดรธานีใครที่มีรถเก่า อยากจะช่วยให้ช่วยขายนะครับติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ฟอร์ดตัวนี้ อ่าลองลองมันโยกได้ปะ
ครับ
ขึ้นโยกโยกได้ได้ปะ
ได้ครับ
อ่าลองลองโยกให้โซเฟอร์โยกฟังเสียง
แรงเดินหน้าถอยหลังครับ
อ่าเดินหน้าถอยหลังโยกโยกบ้าง พวกเกียร์พวกยังสมูทบ่นะ เบิ่งความรอ คอนี่ยางงามเลยมา รถสวยรถหล่อรถงามนะครับเดี๋ยวมาชมกันจ่าๆกันเลย โอ้ย โอ้ย ครับอ่ะแค่เลย สายปั้นนะครับเอ่อกำลังเก็บงานนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่เก้า แปดเปอร์เซ็นต์ละอีกสองเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเสียบฐานหน้าแล้วก็ ด้านหน้าแล้วก็ฐานหลัง ยำเลย แรงเนาะ โอ้ย เบรกคลัตช์ดีนะครับ
แต่ว่าเอาในนี้เฮ็ดอยู่ครับ
งานคุณภาพ ขั้นหน้าเนี่ยกำลังนั่นอยู่
อันหนาก็ได้เพราะว่ากำลังแก้
อ่ากำลังแต่งใช้อยู่เนี่ยกำลังทำสีใหม่อยู่นะครับกำลังทำสีให้ใหม่อยู่ เนี่ยเก็บไม่ว่าจะเป็นพวกสลักนะครับเก็บรายละเอียดพวกบูทพวกเนี้ย เนี่ย เก็บงานอยู่นะครับ โอ้ความหล่อนะครับ ฟอร์ดนิว โอ้ยแก่ต้อง แอร์ด้วยนะครับไฟหน้า แอลอี
แก่ไฟครับ
ดี โอ้โหไฟยังไม่แล้วนะครับ
ไฟคนเลยครับไฟ
ไฟยังไม่แล้ว ยางนะครับ ด้านหน้าพวกอ่าพวกวิ่งใส่ได้ปะ
ได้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 ครับ
อ่า
เกียร์เกียร์แปดคูณสองครับ
เกียร์นี่
เกียร์แปดคูณสอง
เกียร์แบบแปดคูณสอง
ครับผมเกียร์แปดคูณสอง
เกียร์แปดคูณสอง
ตัดโยกของเขาที่นี่ครับ
ครับโยกสองข้อตรงนี้
เนี่ยครับตัดโยกของเขากับที่โอ
โอ้ อันนี้เอกสารพร้อมครบเลยนะครับเล่มทะเบียนนะครับ พร้อมเข้าไฟนั้นได้เลย รถแจมรถแรมนะครับคันลงคันหน้าโคโลโดโคโลโดโคโลโด คันหน้าโคโลโดแบบเขาเรียกอะ
อันนี้คัดของแท้เลยครับคัดของนิ้วเลยครับ
คัน คันของนิ้วเลย
ครับคัดนิ้วแท้ครับแท้นะครับแท้แท้นี้เนี่ยแท้
คันนิ้วแท้ โอ้แท้อีหลี
ก็เป็นแท้ซีเอ็นเฮดนะครับ
ประมาณฟิล์มที่
ครับก็เป็นซีเอ็นเฮด
โอ้หัวฉีดเป็นหัวฉีดเทียบอ่ะนะ
แท้เลยครับ
หัวฉีดยังเทอร์โบแบบไหน
หัวตีไอ้ไอ้ธรรมธรรมดาเลยครับ
ธรรมดาอ๋อ
นั่งเฮีย ไม่นี่เลยครับ
ปั๊มเป็นปั๊มแบบไหน
ครอบคลุมครับ
ปั๊มกลม
ครอบคลุม
รุ่นใหม่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ได้ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับปั๊มกลม หวีใหม่
มันเป็นตั้งเรียบ
ใจใจครับ รถตัวนี้เขาเบิ้งเครื่องหลวมหมูหลวมเบิ้งมาไหนเบิ้งไอ้ตั้งไหน
เบิ้งข้อหายใจครับ
พ่อให้ใจบางเติมน้ำมันเครื่องนี่บ่เครื่องไหน
เบิ้งอันนี้มันเอาผมต้องข้อมานี่เหรอ
เพราะว่าเครื่องคนดีแล้ว
ไหนแล้วล่ะท่อน่ะ
มันมีท่อระบายไอออกมาตัว น่าจะเป็นท่อนี่นะครับ อ่ะไอท่อตัวนี้ลงมา
นี่ครับมาแล้วครับครับ
นะ ท่อตัวนี้ลงมาเนี่ยไอดีเลยนะครับไม่มีไอเลย
ไม่ได้เป็นพยายาม
กองก็สวยท่อก็งาม อ้วนกิ๊บเลย
อย่าแต่สองเขากลางไงครับ
โอ้เข้ากลางไงแต่งจะเข้ากลางไงนะครับ เอาขับเขาเลยนะครับเขามาด้วย ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฟอร์ดนิวฮอนแลนด์หกหกหนึ่งศูนย์ เอ ที ตัวท็อปสุดใหม่ล่าสุดเล่มทะเบียนครบนะครับ ราคาเปิดไว้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์ด้านหน้าผันหลังนะครับ เวลาเอาไปส่งนี่โอ้รอแท้งามแท้หมดเนี้ย ยางใหม่ๆสี่เส้นเลยนะครับสองเผา เสียงสวยๆเลยนะครับอืม เก็บรายละเอียดอีกไม่นานนะครับ อันนี้ได้ผ่านมาก็ทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลย อาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับรอใส่หันหลังแล้วก็ด้านหน้า เก็บรายละเอียดนิดเดียว สนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเลยโทรสอบถามได้นะครับ อ่าเมื่อกี้รถใหญ่ของอ่านิวฮอลแลนด์เขาออกมาแล้วนะครับของใหญ่มาจากระยองนะครับ มาปิดขอบคุณเสียที่
ลงอะไรล้างเตอร์ครับ
ผมอะไรลาวเตอร์
ลงอะไรล้างเตอร์
โอ้
ไอ้
มอนมอนมอน
ทางวันก็พี่ครับครับ
โอ้ มอนก็พี่ครับอีก
โอ้ย เกี่ยวผมเลยครับ
พวงมาลัย
นี่นะ ลงอะไรล้างเตอร์ครับ
พวงมาลัยลาวเตอร์คุณวะ เสียงวันดีหรอวะ โอเคดับเลย
พ่อนั่นครับพ่อเพื่อนพ่อยังพ่อไทยเท่ครับ
ทอไทยเท่
ครับเลยดังเสียงอีก
โอ้ทอไทยเท่
ครับ
อย่างสวยเลย
คันซีมตัวไหนครับจะป่ายมันนะ
โอ้ แจ่มเลย ขึ้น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  พวกเขาก็สิม่วนด้วยพร้อมดิคาดเพื่ออย่างในนิ่มดีเป็นยัง
นิ่มครับ
อืมแต่งนิ่มให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ แต่งไหมเพิ่นเลยครับขาดคือ้
โอ ไม่ต้องกลัวรั่วไม่ต้องกลัวซึมนะครับเนี่ยบูทพวกสลัก
รับประกันเครื่องเกียร์น้ำครับ
เครื่องเกียร์เราเนี่ยรับประกันด้วย
รับประกันเลยครับ
อืม
อยู่ใส่กันน้ำไปไปหันก็มีปัญหาน่ะ
ถ้ามีปัญหาดูแลหลังการขายด้วย
ครับ ดูแล แม่ครับรับประกันเลยนะ
เออออกจากนี่ของแท้บางคนเบิกไม่บอกว่า
บอกครบเบิกไหมเลยครับ
โอ้ยหลังคาเบิกใหม่บางคนเบิกใหม่
เบิกซื้อฟอร์ดเลยครับอันนี้นะ ครับหลังคาซุปหลังคาแม่นไหมแม่
เบาะนั่งเบิกใหม่ ขึ้นนั่งงามๆมึงกันนะเป็นยังไง
ซุปหัวแตงโมกับแม่นครับเนี่ย
บ้า
สั่งไหมเบิ้ลครับ
อึ๊บ เอ้ย อืมต้องเล่นแน่นดีนะ อืมบางได้กับหัวแตงโม
นี่ครับเอิ้นหัวแตงโม
โอ้ชุดนี้
ชุดไม่เบิ้ลเลยครับ
ชุดใหม่ไปเลย
ไม่เบิ้ลเลยครับหัวตังน้ำมันเถ้อะ
โอ อืม เบิดลายเบิดลายแตงเบิดลาย ราคาสูงเพราะว่ารถคุณภาพดีเด้ นะ รถเกรดพรีเมียมขึ้นมาราคาก็จะตึงแน่
หกสี่ศูนย์เนี่ยผมว่าอายครับ
หก แม่นบ่
ครับ หกสี่ศูนย์
อืม ซุ้มสองเผาคือกันนะ
ลองเข้ากันนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ครับ
อืม สูตรนี้บ่ได้
ครับ
สูตรนี้มันทรงใหญ่กว่าเนาะ
ครับมันเป็นเงินให้เป็นเกียร์แปดคูณสองแล้วมันแห้งครับ
โอ้
มันแห้งครับแผ่นคาดตูดแผ่นคาดนี่
มันขาดใหญ่พร้อม
ครับ
โดดดงดง
เอาหรือพันบาทเทียบตัวเนี่ย
อืมกำลังเก็บสีมันกำลังไล่ไส้อยู่นะครับ
เดี๋ยวใช้ไป
เอาโอเคสนใจยังไงก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีโอเคครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไป